นางกฤษณาเห็นพระมังคลารูปร่างงดงามก็มีความรักใคร่ ให้เฝ้าแหนใกล้ชิดสนิทสนม จนได้ ร่วมรักสมัครสังวาสกัน แต่ปกปิดไม่ให้อำมาตย์ราษฎรทราบเรื่อง แสดงให้เปิดเผยเพียงแต่ว่า รับเลี้ยงพระมังคลาไว้ ในฐานะเป็นบุตรบุญธรรม มอบอำนาจให้โดยลำดับจนถึงที่สุด แล้วยกพระมังคลาขึ้นครองราชสมบัติ โดยอ้างเหตุผลว่าตนชราแล้ว ไม่สามารถจะว่าราชการแผ่นดินได้ พระมังคลาจึงได้ผ่านสมบัติ มีอำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ในเมืองกำพลเพชร ฝ่ายพระสังฆราชบาทหลวงผู้เป็นอาจารย์ ก็ช่วยกันขวนขวายเกลี้ยกล่อม หาผู้คนดีๆไว้เป็นกำลัง พระมังคลาก็ได้กำลังในเมืองกำพลเพชรนี้หลายประการ คือได้พระขันวิเศษ ฟันถูกผู้ใดก็จะเกิดเป็นไฟไหม้ พวกพลทหาร ก็ใช้แม่เหล็กเป็นอาวุธ ของข้าศึก ศัตรู ถูกอาวุธ แม่เหล็กเข้าก็จะอ่อนยู่กันไปหมด ทั้งนางกฤษณาก็เป็นคนกว้างขวาง มีเจ้าเบ่าผ่านเมืองเป็นพวกพ้องอยู่มาก ฝ่ายวลายุดา กับอาจารย์เจนธนู พากันหนีเล็ดลอดลงเรือ โดยสารกำปั่นอังกฤษ ไปทางทิศใต้ จนถึงเมืองสินชัย ไปได้นางบุญจารี ลูกสาวเศรษฐีเป็นเมียคนหนึ่ง ได้นางตรีกุล ลูกสาวพราหมณ์เป็นเมียอีกคนหนึ่ง ในเวลานั้น กษัตริย์เจ้าเมืองสินชัย ไม่ได้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม หมกมุ่นอยู่ในกามกิเลส ให้อำมาตย์เทพฉุดคร่าหาสตรีที่มีรูปร่างงามมาถวาย ไม่ได้เลือกว่าเป็นบุตรภรรยาของผู้ใด จนอาณาประชาราษฎร์ได้รับความเดือดร้อน จึงเป็นโอกาสให้อาจารย์เจนธนูได้ช่อง เกลี้ยกล่อม ผู้คนชิงราชสมบัติ ให้แก่วลายุดาให้ได้ ส่วนตนก็จะได้รับตำแหน่งอุปราช และตั้งอยู่ในฐานะอาจารย์ ส่วนวายุพัฒน์ กับอาจารย์สุริยัน ก็หนีไปทางทิศตะวันออก ไปถึงเมืองเซน ของพวกแขกทมิฬ เจ้าเมืองมีชื่อว่าท้าวกบิน ที่เมืองนี้มีความเดือดร้อนสำคัญอยู่อย่างหนึ่ง คือในสามปี มันจะมียักษ์ตนหนึ่งมาจับคนไปกินครั้งหนึ่ง อย่างนี้เสมอ ท้าวกบินไม่สามารถหาอุบายไปต่อสู้กับยักษ์ได้ จะต้องส่งคนให้ยักษ์กินทุกคราวที่มันมา ครั้งหนึ่ง ไอ้ยักษ์ได้มาพบเข้ากับวายุพัด พอมันได้กลิ่นวายุพัดมันก็กลัวยืนตัวแข็ง โดยวายุพัดนั้นเป็นสายเลือดของนางผีเสื้อสมุทร ซึ่งมีอำนาจครอบงำไอ้ยักษ์พวกนี้อยู่แล้ว วายุพัดจึงจับไอ้ยักษ์นั้นมาขี่เป็นพาหนะ โดยไปที่เมืองต่างๆ ท้าวกบินทราบว่าวายุพัดปราบยักษ์ให้อยู่ในอำนาจได้ ก็ยกนางสศิธร ธิดาให้เป็นเมีย แล้วก็ สถาปนาวายุพัดเป็นอุปราช ฝ่ายหัสกันกับอาจารย์สุบรรณ หนีไปทางทิศเหนือ ไปถึงเมืองอินตรา อาจารย์สุบันเย ก็เที่ยว รับเป็นหมอรักษาฝีชาวเมืองจนมีชื่อเสียง ความทราบไปถึงท้าวมูลาเจ้าเมือง ก็ให้ไปเชิญอาจารย์สุวรรณเยเนี่ย มารักษาฝีในท้องของตน อาจารย์สุปันเยเห็นว่า มันเป็นฝีที่รักษาไม่หาย คือจึงบอกว่าจะต้องตายภายในห้าวันนี้ ท้าวมูลาโกรธ จึงสั่งให้เอาตัวท่านอาจารย์สุบันเยไปจำคุกไว้ พอตกเวลากลางคืน อาจารย์สุบันเยก็ไล่มนเล็ดลอดออกมา แล้วก็ลอบเข้าไปตัดศีรษะท้าวมูลาเจ้าเมืองซะ แล้วก็พาหัสกันหนีไปพักอยู่ที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งในกลางป่า เทพารักษ์ที่สิงอยู่ในศาลเจ้านั้นก็บอกให้ว่า ให้ไปทางทิศตะวันตก จะได้พบลาภอันประเสริฐ ทั้งหัสกัน และสุบันเย ก็พากัน ไปตามที่เทวดาแนะนำไปพบกับเวชายัน กับ นางวันชยาพี่น้อง เป็นลูกของฝรั่งใหญ่ในเมืองสุราลัย เวชายัน นางวันชายาก็เล่าถึงเรื่องที่อาเขยชิงสมบัตินะ และพากันหนีออกมาสองคน หัสกัน และอาจารย์สุบันเยก็รับรองว่า จะช่วยคิดหาทางเอาสมบัตินั้นกลับคืนมาให้ จึงซ่องสุมเกลี้ยกล่อมผู้คน ได้พอมาเป็นกำลังแล้วก็จึงยกเป็นทัพมายังถึงเมืองสุราลัย พวกขุนนางเก่าของเวชายันและนางวันชาชายา กลับไปเข้าซะกับเจ้านายของตน อาเขยสู้ไม่ได้ก็พากันหนีไป พวกเสนาพฤกษามาตย์ ก็พร้อมกันอัญเชิญเวชายัน ขึ้นครองราชสมบัติ แต่เวชายันไม่รับ จึงถวายสมบัตินั้นให้แก่หัสกัน หัสกัน และสุบันเย ก็ยังครองเมืองสุราลัยต่อมา ฝ่ายข้างเมืองผลึก นางมณฑาถึงแก่กรรมลง สินสมุทรจึงมีสารไปถึงสุสาคร ให้เชิญ พระอภัยมณี นางสุวรรณมาลี และนางละเวงไปในงานปลงศพ สุสาครจึงได้จัดเรือกำปั่นให้พระอภัยไปเมืองผลึก แต่กำปั่น ถูกลมพัดพาหลงเข้าไปในอ่าวเกาะกัลปังหา นางเทพเทพิน นางนินกันที กับตีพลัมน้องชาย ซึ่งเป็นลูกของเทวดาเจ้าเกาะ แต่มารดาเป็นมนุษย์ ออกมาว่ายน้ำเล่น พบพระอภัยเข้า ก็มีความ นับถือรักใคร่ จะขอติดตามไปอยู่เรียนวิชาความรู้ด้วย ครั้นพระอภัยยอม ก็ช่วยกันเอาไม้กาลปังหา ต่อขึ้นเป็นเรือใหญ่ลำหนึ่ง แล่นออกจากเกาะกาลปังหา บ่ายหน้ามายังเมืองผลึก ฝ่ายสินสมุทรเห็นผู้ถือหนังสือไปเมืองลังกา ช้าผิดปกติก็สงสัย จึงแต่งเรือเร็วให้ไปคอยสืบข่าวได้ความว่า พระอภัยออกจากเมืองลังกามานานแล้ว แต่หาได้มาถึงเมืองผลึกไม่ก็ตกใจ จึงจัดกำลังทัพเรือให้เที่ยวแยกย้ายกันไปตามหาในที่ต่างๆ จนมาถึงเมืองกาละเวกและรมจักร ทางสุสคร ก็ให้แต่งเรือเร็วออกติดตามไปในทิศต่างๆเหมือนกัน เรือเมืองลังกาและเมืองผลึก ตามไปพบพระอภัยกำลังถูกเรือโจรจีน สกัดล้อมไว้ จึงเข้าไปช่วยรบขับไล่ พวกโจรแตกหนีไป แล้วก็เชิญพระอภัยมาถึงเมืองผลึก ฝ่ายศรีสุวรรณหัสชัยสุสคร เมื่อทราบว่าพระอภัยไปถึงเมืองผลึกแล้ว ต่างก็พากันมาช่วยงานศพนางมณฑาที่เมืองผลึก พร้อมกับพระกฤษณา พระเทวันและนางอัมพวัน โอรสพระธิดาของศรีสุวรรณ ซึ่งเกิดกับนางศรีสุดา กับนางเทพเทพิน นางนินกันทีตีพลัม เห็นกันเข้า ก็มีความรักใคร่กันเป็นคู่คู่ ฝ่ายพระมังคลา อยู่ที่เมืองกำพลเพชร พอได้ทราบว่าพระบิดามารดาออกบวช เป็นฤาษี สุสครกับสาวคนไปครองเมืองลังกา กลับได้ทราบว่าน้องและหลาน หนีรอดพ้นอันตรายไปตั้งต้น ก็ได้มีความยินดี แต่สังฆราชบาทหลวง ยังผูกความเจ็บแค้นอยู่เสมอ เมื่อเห็นว่าพระมังคลา มีกำลังมาก พอคิดที่จะคืนเอาเมืองลังกาได้ ก็จึงเข้าไปยุยงนางละเวงทำให้ขายหน้าขายตา ไม่ปลูกฝังลูกหลานของตนไปยกย่องผู้อื่น ควรจะยกทัพไปปราบคืนเอาเมืองลังกาซะ พระมังคลาเห็นชอบด้วย ก็จึงให้ไปจัดแจง แก่น้องและหลานชายว่าให้ช่วยกันยกทัพไปรบเมืองลังกา ส่วนตนก็จะเกณฑ์ทหารเมืองกำพลเพชรนี่ออกไป ฝ่ายวลายุดาวายุพัฒน์ และหัสกัน จึงปรึกษากับอาจารย์ของตนว่า ควรจะยกไปช่วยพระมังคลาหรือไม่ อาจารย์จึงคัดค้านว่าไม่ควรจะไปเข้ากับพระมังคลา ซึ่งถูกพระสังฆราชบาทหลวง ผู้ประกอบไปด้วยความริษยา ยุยงต่างๆแล้ว แลไปก็ไปรบกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของตนเอง ควรจะตั้งตัวเป็นกลางดีกว่า แต่ไม่ยกไปนะ่ะมันก็จะเสียไมตรี ควรจะยกไปพบกับพระมังคลาแล้วก็ห้ามปรามดู ถ้าไม่ฟังก็ควรจะต้องรบกับพระมังคลาซะเอง ป้องกันเมืองลังกาไว้ วลายุดา วายุพัฒน์หัสกันก็เห็นชอบด้วย จึงยกทัพเรือมายังเมืองลังกา พอมาถึงก็พร้อมกันก่อนหน้าพระมังคลา จึงแต่งสาร ให้คนถือเข้าไปหานางลำพาสลี นางยุพปกาและสุราลีวัน รับสารภาพผิด แล้วก็จะขอช่วยป้องกันเมืองลังกาไว้ นางทั้งสาม เมื่อได้รับสารก็สงสัย จะเป็นอุบายของมันหรือเปล่า จึงสั่งให้ทูตที่สื่อสารเนี่ยเอาไปฆ่าซะ แต่พอเห็นพวกทูตมันแสดงความองอาจไม่หวาดกลัว คล้ายว่าจะเป็นเรื่องจริงก็สั่งให้งดการฆ่าไว้ก่อน เป็นแต่ว่าให้กักตัวไว้แล้วก็ให้เรือเร็วรีบไปแจ้งข่าวศึกให้แก่สุสครทราบที่เมืองผลึก ศรีสุวรรณ จึงให้สุสคร นางเสาวคน กับพระกฤษณา รีบกลับไปรักษาเมืองลังกา ฝ่ายพระมังคลา พอยกทัพมาถึงเมืองลังกา ก็ให้ยกเข้าไปตีเลยทีเดียว วลายุดา วายุพัฒน์ หัสกัน ก็ยกทัพกลับไปพร้อมพระมังคลา ทำเป็นทีว่าจะลบแล้วก็ยกทัพกลับมาซะ แล้วก็แต่งสารอีกฉบับหนึ่งให้เรือเร็ว ลอบไปดักให้สุสคร ทั้งฝ่ายเมืองลังกา นางลำพาสลี นางยุพาภกาและนางสุราลีวัน ต่อสู้ป้องกันเป็นสามารถ พระมังคลาก็ไม่อาจที่จะหักเอาเมืองได้ ส่วนสุสคร ก็ยกข้ามมาถึงเมืองลังกา ได้รับหนังสือของวรายุดา วายุพัฒน์หัสกันในกลางทาง ในหนังสือมีความสำคัญข้อหนึ่งคือ เรื่องพระขันวิเศษ วายุพัฒน์ รับอาสาจะลักเอามาให้ได้ พอขึ้นเมืองแล้ว สุสคร พระกฤษณา และนางสาวคนก็ยกออกไปรบกับพระมังคลา นางสาวคน คลอดบุตรในเวลาออกรบคนหนึ่ง ชื่อว่านรินทรัตน์ พระมังคลา จะหักเอาเมืองก็ไม่ได้ซะแล้ว ก็เสียใจยิ่งนัก นางกฤษณาแม่เลี้ยงจึงเข้าไปเล้าโลม ขอกำลังกองทัพเมืองที่เป็นสัมพันธมิตร กับรามเดช ให้ส่งมาช่วยตีเมืองลังกา สุสครได้ทราบความก็แต่งเรือเร็วไปแจ้งข่าวศึกให้กับศรีสุวรรณ ศรีสุวรรณสินสมุทรและหัสชัยก็ยกทัพไปที่เมืองลังกา พระอภัยมณีนางสุวรรณมาลี นางละเวง ก็พาพระเทวัน นางอัมพวัน นางเทพเทพิน นางนินกันที ตีพลัม ซึ่งบวชหน้าไฟทั้งห้าคน ลงเรือกาลปังหา กลับไปอยู่ที่เขา สิงคุตระ เมื่อทัพไปถึงเมืองลังกาแล้ว ก็ตระเตรียมออกรบกับพระมังคลา ฝ่ายวายุพัฒน์ ซึ่งรับอาสาไว้กับสุสคร ว่าจะลักเอาพระขันวิเศษจากพระมังคลาให้ได้นั้น ก็พายักษ์ไปอยู่กับพระมังคลา แซงกล่าวโทษวรายุดากับหัสจันทร์ว่า เอาใจออกห่างจนพระมังคลาเชื่อถือพอได้โอกาสจึงให้ยักษ์เข้าไปแย่งเอาพระขันจากพระมังคลาได้ พระมังคลาตามไปอ้อนวอนขอพระขันคืน วายุพัฒน์จึงว่าถ้าเลิกทัพกลับไปและไม่คิดจะรบกับเมืองลังกาต่อไปแล้วจะให้พระขันคืน พระมังคลาก็โกรธให้ทหารล้อมจับ ก็เกิดสู้รบกันขึ้น วายุพัฒน์ขี่ยักษ์ ลบถอยไป จนลงเรือของตนได้ พระมังคลาก็ให้ยกทัพเรือ ตามตีต่อไปวรายุดา กับหัสกันทราบเหตุก็มาช่วยวายุพัฒน์ลบกับเรือพระมังคลาไว้ ศรีสุวรรณเห็นเป็นโอกาส ก็ให้กองทัพระดมตีอีกฝ่ายหนึ่ง กองทัพพระมังคลาเหลือกำลังที่จะต้านทาน ก็แตกถอยกลับไป วลายุดา วายุพัฒน์และหัสกัน ก็จึงพร้อมกันเข้าไปหาศรีสุวรรณ สินสมุทร สุสคร ไปขอขมาลาโทษ แล้วศรีสุวรรณก็จึงพาไปเข้าเฝ้าพระอภัย ที่เขาสิงคุตระ ฝ่ายพระมังคลา ล่าทัพไปอยู่ทางทิศใต้เมืองลังกา คอยรับทัพประเทศราช และสัมพันธมิตรที่จะยกมาช่วย พอทัพเหล่านั้นยกมาถึงก็พร้อมกัน พระมังคลาก็ยกกลับขึ้นมาตั้งประชิดเมืองลังกาอีก ศรีสุวรรณก็ให้ยกกองทัพออกไปต่อสู้เป็นสามารถ จนทัพประเทศราชต้องล่าถอยไป